บักมี่ พับ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family อีกแล้วนะจ๊ะ โอ้ สวัสดีได้กินพี่น้อง <laughs> มันแคบนะจ๊ะ หันซ้ายหันขวา หันหน้าหันหลัง หันนั่นหันนี่ มื้อนี้แซลมอนคือเก่าพี่น้อง คือเก่าว่าซั่น บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ อันเพิ่นว่าโรค แต่ว่าเขาคือขายอยู่ซั่นนะ คันห้ามเนาะ กับปลาหมึกจ้ะ ปลาหมึกไปโลตัสมา เห็นปลาหมึกย่างเขาเฮ็ดสุก เพิ่นเฮ็ดสุกในห้างนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นแพ็คๆไว้ ของซีโร่นี่ล่ะ ประมาณว่ายายน้อยเลยเอามาแพ็คหนึ่ง 50 กว่าบาท แล้วมีกุ้งนึ่งหรือกุ้งเผา กุ้งอิหยังเนี่ย แพ็คหนึ่ง 85 บาท หลายอยู่เด้พี่น้อง ยายน้อยว่าสิเอา โอ้ ยายน้อยเลยอยากแซลมอนจ้ะ มามาจ้ะพี่น้องจ้ะ มากินนำกัน ม่อนหมึก หมึกม่อนอีกแล้วล่ะพี่น้องจ้า เนาะ ปลาหมึกอันนี้จะว่าตรงใดมัน ต้องจัก 15 บาท 25 บาท ที่สิไหลลงคอก่อนพี่น้องจ๋า มีเอ็นมีหยังมันนำนี่พี่น้อง หมึกแหม ยายน้อยหั่นมาเคิ่งหนึ่ง ย่านมันมาคลุกพริกคลุกหยังแล้วกินบ่หมดมันสิเสียแหมจ้ะ เสียดาย อากาศเย็นในสองมื้อพี่น้อง ฮ้อนอีกแล้ว มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน แซ่บแซ่บพี่น้อง โอ้ย บ่มีแนวสิเว้า <laughs> หิวข้าวอยู่ เว้าบ่ออก คัน ยายน้อยเบิ่งคน มื้อเช้าตื่นขึ้นมา หาไปเยี่ยมพี่น้องบ้านนั้นบ้านนี้เนาะจ้ะ บ้านไหนที่เพิ่นประสบความสำเร็จแล้วก็ดีใจนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ วันที่รอคอยเพิ่นได้เรียบร้อยแล้ว น้อยๆ เนี่ย พัดลม พัดลมพัดผม ก็เปิดกระฮ้อนไหมจ๊ะ พี่น้อยไปซื้อโลตัสมาหั่น โลตัสเพิ่นสิเอาขึ้นมาวาง ประมาณ 10 โมงจ้ะ ปลายผักมันขมไหมพี่น้อง ผักกาดหอมไหม ผักสลัดจ้ะ ถึงเวลา หิวข้าวพี่น้อง ขม ปลายขม ม่อนหมดแล้วพี่น้อง ข้าวปุ้นก็หมด เหลือแต่หมึกจ้ะ ผักอันนี้ก็บ่แซ่บ ขมปลายมัน ปลาหมึกหยาบ <laughs> หยาบเติบ แครอทหวานๆ นะพี่น้องเนาะ หมึกจ้ะ อันนี้สิไปกินหลังไมค์ซะดอกพี่น้อง คลุกพริกเบิดละ เคี่ยวออกจากพริกกัน <laughs> เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายน้อยพาพี่พาน้องกินซั่วหมึกม่อนเนาะพี่น้องเนาะ ม่อนหมึกนี่ล่ะ แต่กินปลาหมึกสองสามคำจ้ะ กินแนวมักหมดแล้ว ยายน้อยก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ๊ะมื้อนี้ ก่อนจากกันไปขอฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้ยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อยแฟมิลี่แหน่นะจ้า เลิฟๆ คือเก่าจ้ะ ฮักพี่น้องสุขุสุขคนจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบายค่ะ